บทที่ ยี่สิบสอง ระดับต่างๆของมาตรวัดการชี้นำทางอารมณ์ คุณอาจจะบอกว่าอารมณ์ที่แตกต่างกันก็มีความถี่ของการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน แต่ถ้าจะพูดให้ตรงกว่านี้ก็คือ อารมณ์ของคุณคือตัวบ่งชี้ของความถี่ในการสั่นสะเทือน เวลาที่คุณระลึกได้ว่าอารมณ์ของคุณจะบ่งบอกถึงระดับของการเข้าแนวของคุณกับพลังงานจากต้นกำเนิดและระลึกได้ว่ายิ่งคุณรู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเปิดให้มีการปรับแนวให้เข้ากับสิ่งที่คุณปรารถนามากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นคุณจึงเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าจะตอบสนองต่ออารมณ์ของตัวเองอย่างไร การปรับแนวให้ตรงกับพลังงานจากต้นกำเนิดอย่างเต็มที่นั้นหมายความว่าคุณรู้ในสิ่งต่อไปนี้ คุณมีอิสระ คุณทรงพลัง คุณเป็นคนดี คุณคือความรัก คุณมีคุณค่า คุณมีจุดมุ่งหมายทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดความคิดที่ทำให้คุณรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ นั่นคือคุณอยู่ในแนวเดียวกันกับสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ เนื่องจากมันเป็นสภาวะของการอยู่ในแนวเดียวกันอย่างเต็มที่ และความรู้สึกที่ได้จากความคิดเหล่านี้ก็คืออารมณ์อันเป็นที่สุดของการเชื่อมโยง เมื่อคุณคิดในแง่ของมาตรวัดน้ำมันในยานพาหนะ สภาวะการอยู่ในแนวเดียวกันนี้ก็เหมือนกับแทงน้ำมันที่เต็มเปี่ยมนั่นแหละ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือ ให้จินตนาการถึงเครื่องวัดหรือมาตรวัดที่มีการแบ่งขั้นหรือระดับ ซึ่งบ่งชี้ถึงตำแหน่งของการยอมให้มีการเชื่อมโยง กับพลังงานจากต้นกำเนิดของคุณไปจนถึงการไม่ยอมให้มีการปรับให้อยู่ในแนวเดียวกันกับพลังงานจากต้นกำเนิด โดยมีความต้านทานมากที่สุด ว่างเปล่าที่สุด มาตรวัดอารมณ์ของคุณจะมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ หนึ่ง ความปิติสุข ความรู้ ความเข้าใจ ความมีพลัง ความมีอิสระ ความรัก ความชื่นชมยินดี สอง ความหลงไหล อารมณ์ปรารถนาอย่างแรงกล้า สาม ความกระตือรือร้น ความอยากได้ ความสุข สี่ การคาดหวังในแง่บวก ความเชื่อ ห้า การมองโลกในแง่ดี หก การมีความหวัง เจ็ด ความอิ่มอกอิ่มใจ แปด ความเบื่อหน่าย เก้า การมองโลกในแง่ร้าย สิบ ความคับข้องใจ ความหงุดหงิด ความกระสับกระส่าย สิบเอ็ด ความท่วมท้นล้นมือ สิบสอง ความผิดหวัง สิบสาม ความคลางแคลงใจ สิบสี่ ความกังวล สิบห้า การกล่าวหา การตำหนิ สิบหก ความท้อแท้ สิบเจ็ด ความโกรธ สิบแปด ความเครียดแค้น สิบเก้า ความชิงชัง ความเดือดดาล ยี่สิบ ความริษยา ยี่สิบเอ็ด ความไม่มั่นคง ความรู้สึกผิด ความไร้ค่า ยี่สิบสอง ความหวาดกลัว ความโศกเศร้า ความหดหู่ ความสิ้นหวัง การหมดพลัง เนื่องจากคำเดียวกันจะถูกใช้เพื่อความหมายถึงสิ่งที่ไม่เหมือนกันอยู่บ่อยๆ และคำที่ไม่เหมือนกันก็ถูกใช้เพื่อความหมายถึงสิ่งเดียวกันอยู่บ่อยๆ เช่นกัน การแบ่งประเภทอารมณ์ของคุณด้วยถ้อยคำเหล่านี้จึงไม่ได้เที่ยงตรงอย่างที่สุด สำหรับคนทุกคนที่รู้สึกถึงอารมณ์นั้นๆ อันที่จริงการแบ่งประเภทอารมณ์ด้วยถ้อยคำอาจก่อให้เกิดความสับสนและทำให้คุณไขว้เขว ในเรื่องของจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของมาตรวัดเครื่องชี้นำทางอารมณ์ของคุณได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่คุณเอื้อมคว้าความรู้สึกที่ดีขึ้นอย่างมีสติรับรู้ ถ้อยคำที่ใช้บรรยายความรู้สึกนั้นไม่ได้มีความสำคัญเลย ตัวอย่างของการเลื่อนขั้นขึ้นไปตามมาตรวัดการชี้นำทางอารมณ์อย่างมีสติรับรู้ บางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้นในประสบการณ์ของคุณ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่ ไม่มีอะไรที่ฟังดูดีเลย ไม่มีอะไรจะให้ความรู้สึกที่ดีเลย ดูราวกับว่าคุณกำลังจะขาดใจตาย และแต่ละความคิดก็เจ็บปวดปานกัน ถ้อยคำที่ดีที่สุดที่จะบรรยายสภาวะอารมณ์ที่แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยของคุณก็คือความหดหู่ ถ้าคุณทุ่มตัวลงไปทำอะไรสักอย่าง คุณก็อาจจะรู้สึกดีขึ้น ถ้าคุณสามารถเอาเจ้าสิ่งที่รบกวนคุณอยู่ออกจากใจได้หมด และเพ่งความสนใจไปที่งานของคุณได้ คุณก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นได้ มีความคิดอยู่มากมายที่คุณจะเพลิดเพลินกับมัน ไปจนหลุดพ้นจากความหดหู่ อย่างไรก็ตาม ในทางการสั่นสะเทือนแล้ว ตอนนี้คุณไม่อาจจะเข้าถึงส่วนใหญ่ของความคิดเหล่านั้นได้ แต่ถ้าคุณตั้งใจที่จะหาความคิดสักอย่าง จะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แล้วคุณก็สำนึกอย่างมีสติรับรู้ว่าความคิดนั้นให้ความรู้สึกเช่นไร คุณก็จะเลื่อนขั้นขึ้นตามมาตรวัดเครื่องชี้นำทางอารมณ์ได้ในทันที มันเป็นกระบวนการที่คุณจะคิดกับความคิดอะไรสักอย่างจริงๆ จะเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ประเมินอย่างมีสติรับรู้ว่าความคิดใหม่นี้มอบความรู้สึกที่ปลอดโปร่งกว่าจุดที่คุณอยู่ก่อนที่ความคิด นี้หรือเปล่า ดังนั้นคุณจึงคิดแล้วก็รู้สึกแล้วก็คิดแล้วก็รู้สึกโดยมีจุดมุ่งหมายเพียงอย่างเดียว เพื่อรู้สึกถึงความปลอดโปร่งแม้จะเพียงเล็กน้อยที่สุดก็ตาม มาสมมติว่าใครบางคนพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณโกรธ หรือมีคนที่ไม่รักษาคำพูดกับคุณ และในขณะที่คุณเพ่งความสนใจไปยังเรื่องที่โกรธนี้ คุณก็สังเกตว่าคุณรู้สึกปลอดโปร่งจากความหดหู่ขึ้นมานิดหน่อย พูดอีกแง่ก็คือ ท่ามกลางความคิดที่โกรธเกรี้ยวนี้ คุณจะไม่มีปัญหาในการหายใจอีกต่อไป ความรู้สึกกลัวที่ปิดทึบจะหลุดลอยไป คุณรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยจริงๆ ทีนี้ก็มาถึงวิธีที่สำคัญมากในการใช้ประโยชน์จากระบบชี้นำทางอารมณ์ของคุณให้ได้ผลชะงักแล้วแหละ จงหยุดและสำนึกอย่างมีสติรับรู้ว่าความคิดแบบโกรธๆที่คุณเลือกนั้นให้ความรู้สึกที่ดีกว่าความหดหู่ที่ทำให้อึดอัดจนหายใจหายคอไม่ออก ซึ่งมันเข้ามาแทนที่จริงๆ และในการสำนึกได้อย่างมีสติรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนที่ดีขึ้นนี้ ความรู้สึกแบบหมดพลังของคุณก็จะอ่อนตัวลง แล้วทีนี้คุณจะไต่ขึ้นไปตามมาตรวัดเครื่องชี้นำทางอารมณ์และกลับไปสู่การเชื่อมโยงอย่างเต็มที่กับสิ่งที่คุณเป็นจริงๆได้ ทำไมใครถึงจะอยากมาขัดขวางคุณจากความโกรธซึ่งให้ความรู้สึกที่ดีขึ้น บ่อยครั้งที่จากการสั่นสะเทือนที่มีแรงต่อต้านมากๆ อย่างความหดหู่หรือความหวาดกลัว คุณจะค้นพบความคิดแบบโกรธๆซึ่งบรรเทาความเจ็บปวดได้โดยสัญชาตญาณไปเรียบร้อยแล้ว และอาจจะอย่างไม่มีสติรับรู้เสียด้วยซ้ำ แต่ก็มีคนอยู่มากเหลือเกินที่กล่อมให้คุณเชื่อว่าความโกรธของคุณเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม แต่แน่แหละ พวกเขาไม่ได้อยู่ในตัวคุณสักหน่อย พวกเขาจึงไม่อาจรู้สึกได้ว่าความคิดแบบโกรธๆนั้นทำให้ดีขึ้นจริงๆ จนพวกเขามักจะแนะนำให้คุณต่อต้านความโกรธ เพียงเพื่อจะทิ้งให้คุณกลับไปอยู่ในสภาวะของความหดหู่ในก่อนหน้านี้ แต่เวลาที่คุณรู้อย่างมีสติ รับรู้ว่าตัวเองได้เลือกความคิดแบบโกรธๆ และรู้ว่ามันทำให้คุณปลอดโปร่งขึ้น คุณก็รู้ได้อย่างมีสติรับรู้ว่าคุณสามารถขยับความคิดแบบโกรธๆไปยังความคิดที่มีการต่อต้านน้อยกว่า อย่างความข้องใจ แล้วก็เลื่อนไปตามมาตรวัดเครื่องวัดชี้นำทางอารมณ์ และกลับไปสู่การอยู่ในแนวเดียวกันกับพลังงานจากต้นกำเนิดได้อย่างเต็มที่ ทำไมการรู้สึกดีขึ้นแม้เพียงน้อยนิดที่สุดถึงได้มีค่ามากมายขนาดนี้ เมื่อคุณรู้อย่างมีสติรับรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน และยังรู้ด้วยว่าอยากไปตรงจุดไหน ทั้งยังมีวิธีในการเข้าใจว่าตัวเองไปมุ่งไปในทิศทางที่อยากจะไปอยู่หรือเปล่า งั้นก็ไม่มีอะไรจะกีดกันคุณจากการไปถึงจุดนั้นได้หรอก การที่ดูเหมือนไม่มีอำนาจควบคุมประสบการณ์ในชีวิตของคุณนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะคุณไม่ได้ตระหนักว่าตัวเองบ่ายหน้าไปทางไหน เมื่อปราศจากการตระหนักอย่างมีสติรับรู้ถึงอารมณ์ของตัวเองและความหมายของมันแล้ว คุณจึงมักจะเคลื่อนออกห่างจากจุดที่คุณอยากจะไปจริงๆ มีถ้อยคำตั้งมากมายที่ใช้บรรยายอารมณ์ แต่จริงๆแล้วมีอารมณ์อยู่เพียงสองอย่างเท่านั้น อารมณ์ที่ให้ความรู้สึกดีกับอารมณ์ที่ให้ความรู้สึกแย่ และทุกๆขั้นที่เลื่อนไปตามมาตรวัดอารมณ์ ก็แค่บ่งบอกถึงระดับของการยอมเปิดรับพลังงานจากต้นกำเนิด ในแง่บวกที่พิสุทธิ์และทรงพลังเท่านั้น สภาวะที่มีการเชื่อมโยงอย่างสุดๆ ซึ่งให้ความรู้สึกแบบปิติ สุข รัก ชื่นชม ยินดี มีอิสระ และมีความรู้นั้น จริงๆแล้วก็คือการติดต่อกับความรู้สึกของการได้มอบพลังให้กับตัวเอง และสภาวะของการไม่เชื่อมโยงแบบสุดๆ ซึ่งให้ความรู้สึกที่หมดหวังเศร้า หวาดกลัวหรือหดหู่นั้น จริงๆแล้วก็คือการติดต่อกับความรู้สึกของการบั่นทอนกำลังของคุณนั่นเอง การที่คุณจงใจทำให้ความรู้สึกของตัวเองดีขึ้น ได้แม้เพียงน้อยนิด ที่สุดนั้นมีความมีคุณค่ามหาศาลทีเดียว เนื่องจากแม้จะเกิดการพัฒนาทางอารมณ์ที่เล็กน้อยที่สุด คุณก็อาจได้อำนาจควบคุมกลับคืนมาจำนวนหนึ่ง และแม้ว่าคุณอาจไม่ได้ใช้อำนาจควบคุมนั้นอย่างเต็มที่ เพื่อดึงตัวเองกลับมาเชื่อมโยงอย่างเต็มที่กับพลังงานเต็มพิกัดของคุณ คุณก็จะไม่รู้สึกว่าหมดพลังอีกต่อไป ดังนั้นตอนนี้การเดินทางย้อนกลับขึ้นไป บนมาตรวัดอารมณ์ของคุณจึงไม่ได้แค่เป็นไปได้เท่านั้น แต่ยังค่อนข้างง่ายอีกด้วย มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้ว่าการเลือกที่จะโกรธนั้นเหมาะสมสำหรับคุณหรือเปล่า ถ้าคนที่หดหู่อย่างรุนแรงสามารถค้นพบอย่างมีสติรับรู้ถึงความปลอดโปร่งจากความคิดแบบโกรธๆได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือสามารถจะตระหนักได้อย่างมีสติรับรู้ว่าเขาจงใจเลือกความคิดแบบโกรธๆนั่นเอง เขาก็จะกอบกู้พลังของตัวเองกลับมาได้ในทันที แล้วความหดหู่ของเขาก็จะหายไป แต่แน่แหละ มันสำคัญทีเดียวที่เขาจะไม่อยู่ในจุดที่ตัวเองโกรธไปเรื่อยๆ แต่เดินหน้าจากจุดที่โกรธนั้นไปยังความคิดแบบคับข้องใจ ซึ่งทำให้ปลอดโปร่งขึ้น มีคนจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจถึงเนื้อหาสาระในการสั่นสะเทือนของอารมณ์ หรือแม้แต่จะเข้าใจว่าอารมณ์คืออะไร หรือเข้าใจในเหตุผลที่มีมันอยู่ แล้วมาแนะนำอย่างหนักแน่นขนาดหนัก ไม่ให้ปล่อยความโกรธออกมา สำหรับคนส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบเห็นคนโกรธ และคนส่วนใหญ่ก็จะอยากให้คนที่โกรธนั้นกลับไปอยู่สภาวะหดหู่ที่ไร้พลัง อย่างแต่ก่อนด้วยความเห็นแก่ตัว เพราะว่าโดยปกติแล้วความหดหู่ของพวกเขาจะหันขับเข้าไปด้านใน ขณะที่ความโกรธมักจะพุ่งออกมาข้างนอกใส่ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง คนที่อยู่นอกตัวคุณไม่รู้หรอกว่าการเลือกความคิดแบบโกรธๆของคุณนั้นเป็นการปรับปรุงความรู้สึกของคุณ มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้จากความปลอดโปร่งที่คุณรู้สึกว่าความคิดนั้นๆเหมาะสมหรือเปล่า และคุณไม่อาจจะรุดหน้าไปยังความปรารถนาของคุณได้ จนกว่าจะตัดสินใจว่าจะนำทางตัวเองด้วยความรู้สึกของคุณนั่นแหละ ฉันพยายามอย่างดีที่สุดในการรับมือกับมันให้ดีที่สุด คนที่มองคุณอยู่อาจจะรู้สึกดีขึ้นถ้าพวกเขาเข้าใจว่าคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะรักษาสภาวะความโกรธเอาไว้ ถ้าพวกเขารู้ว่าแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นของคุณก็คือการเคลื่อนผ่านความโกรธไป แล้วก็ผ่านความคับข้องใจ ผ่านความท่วมท้นไปสู่การมองโลกในแง่ดีไปสู่ความเชื่อ และขึ้นไปต่อยังการที่คุณจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดี พวกเขาก็อาจจะอดทนกับจุดที่คุณอยู่ในตอนนี้มากขึ้น ถ้าฉันไปถึงจุดนั้นได้ในทางอารมณ์ ฉันจะไปที่ไหนก็ได้ทุกๆที่ ตอนนี้ฉันกำลังจะหาความคิดที่ให้ความรู้สึกที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะหาได้ ฉันจะเอื้อมคว้าความปลอดโปร่งใจมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น จงระลึกไว้ว่า ความเดือดดาลจะทำให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นจากความหดหู่ ความเศร้า ความสิ้นหวัง ความหวาดกลัว ความรู้สึกผิด หรือความหมดพลัง ความอยากแก้แค้นจะทำให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นจากความเดือดดาล ความโกรธจะบรรเทาคุณจากความรู้สึกที่อยากแก้แค้น การตำหนิจะทำให้คุณรู้สึกโล่งขึ้น จากความโกรธ ความท่วมท้นล้นมือจะบรรเทาคุณจากการตำหนิ ความรำคาญจะทำให้คุณปลอดโปร่งขึ้นมาจากความท่วมท้นล้นมือ การมองโลกในแง่ร้ายจะทำให้คุณโล่งขึ้นจากความรำคาญ การมีความหวังจะบรรเทาคุณจากการมองโลกในแง่ร้าย การมองโลกในแง่ดีจะทำให้คุณปลอดโปร่งขึ้นจากการมีหวัง การคาดหวังในแง่บวกจะทำให้คุณปลอดโปร่งขึ้นจากการมองโลกในแง่ดี ความมีปิติสุขจะทำให้คุณโล่งขึ้นจากการคาดหวังในแง่บวก ในที่สุดด้วยการฝึกฝนคุณก็จะเชี่ยวชาญมากๆในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่ระบบชี้นำทางอารมณ์บอกคุณ เมื่อคุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะไขว่คว้าความโล่งใจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอารมณ์ที่ดีที่สุดของคุณนำมาให้ คุณก็จะพบว่าตัวเองรู้สึกดีอยู่เกือบตลอดเวลา และพบว่าคุณกำลังเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาเข้ามาสู่ประสบการณ์ของตัวเอง การให้ความสนใจว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น คุณจะได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ความรู้สึกของคุณและความรู้สึกที่ปลอดโปร่งขึ้น ซึ่งคุณค้นพบในขณะที่เอื้อมคว้าความคิดที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น คือเกณฑ์มาตรวัดที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวของสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาสู่ประสบการณ์ของตัวเอง แล้วคนที่ปรารถนาที่จะไม่ปรารถนาล่ะ เราขอบรรยายความรู้สึกของความปรารถนาว่าเป็นการตระหนักได้อย่างหวานชื่นถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ ความปรารถนาเป็นความรู้สึกที่อิสระสดใสของการแผ่ขยายอันแสนวิเศษที่มีการคาดการไว้ ความรู้สึกของความปรารถนานั้นเป็นความรู้สึกของการที่ชีวิตหลั่งไหลไปในตัวคุณอย่างแท้จริง แต่ในขณะที่ใช้คำว่าปรารถนานั้น คนจำนวนมากกลับรู้สึกในแบบที่ค่อนข้างจะแตกต่างออกไป ความปรารถนาสำหรับพวกเขามักจะให้ความรู้สึกเหมือนความกระหายอยาก เนื่องจากขณะที่พวกเขาเพ่งความสนใจไปยังบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองอยากจะประสบหรือมี พวกเขาจะตระหนักถึงการไม่มีในสิ่งนั้นด้วยเท่าๆกัน ดังนั้นขณะที่พวกเขาใช้ถ้อยคำแสดงความปรารถนา พวกเขาได้ส่งการสั่นสะเทือนของความไม่มีออกไป พวกเขาเลยมาคิดว่าความรู้สึกที่เป็นความปรารถนานั้นมันก็เหมือนกับการอยากได้บางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่มี แต่ในความปรารถนาที่บริสุทธิ์นั้นไม่มีความรู้สึกของการไม่มีหรอก ดังนั้นถ้าคุณคอยนึกเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณร้องขอมันก็จะถูกส่งมาให้เสมอ ความปรารถนาแต่ละอย่างของคุณก็จะเป็นความปรารถนาที่บริสุทธิ์และปราศจากความต้านทาน คนจำนวนมากปรารถนาในสิ่งต่างๆ ซึ่งในขณะนี้พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตที่มีมันอย่างเต็มที่ และในบางกรณีพวกเขาก็ปรารถนามันมานานมากแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงคิดถึงสิ่งที่ตัวเองปรารถนา และก็คิดถึงการที่ไม่มีมันไปด้วย ในไม่ช้าไม่นานพวกเขาก็หันมาเชื่อว่าความรู้สึกที่ตัวเองรู้สึก เมื่อคิดถึงสิ่งที่อยากได้และตระหนักว่าตัวเองยังไม่มี แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงถึงจะได้มันมา ก็คือความรู้สึกของความปรารถนา แต่พวกเขาไม่อยู่ในสภาวะของความปรารถนาที่บริสุทธิ์ พวกเขาอยู่ในสภาวะของความปรารถนาที่มีความต้านทาน บ่อยครั้งที่การสั่นสะเทือนของพวกเขาจะเกี่ยวกับการไม่มีหรือการขาดแคลนในสิ่งที่พวกเขาต้องการ มากกว่าจะเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ เมื่อพวกเขาไม่แม้แต่จะตระหนักได้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร มันจึงเท่ากับพวกเขากีดกันตัวเองในทางการสั่นสะเทือนออกจากความปรารถนาของพวกเขา ฉะนั้นในไม่ช้า พวกเขาก็จะหันมาเชื่อว่าความรู้สึกเหนื่อยๆที่ไม่สมหวังของการที่ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ก็คือความรู้สึกจริงๆของความปรารถนานั้น มีคนบางคนพูดกับเราว่าอับราฮัมฉันถูกสอนมาว่ามันไม่เหมาะสมที่ฉันจะมีความปรารถนาใดๆ ฉันถูกสอนว่าสภาวะของความปรารถนาจะกีดกันฉันไว้จากการเป็นคนของศาสนาอย่างที่ฉันควรจะเป็น แล้วก็ถูกสอนว่าสภาวะของความสุขของฉันขึ้นอยู่กับความสามารถในการปลดปล่อยความปรารถนาทั้งมวลของฉันออกไป เราเลยตอบไปว่าแล้วสภาวะของความเป็นสุขหรือสถานะของการเคร่งศาสนาของคุณไม่ใช่ความปรารถนาหรอกหรือ เราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อชี้นำให้คุณเข้าหาหรือออกห่างจากความปรารถนาใดๆ หน้าที่ของเราก็คือช่วยให้คุณเข้าใจว่าคุณเป็นผู้สร้างประสบการณ์ของตัวเองและเข้าใจว่าความปรารถนาของคุณจะบังเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากประสบการณ์ของคุณในสภาพแวดล้อมนี้ ในร่างกายนี้ ความปรารถนาของเราก็คือจะช่วยให้คุณปรับตัวเองให้อยู่ในแนวเดียวกันกับต้นกำเนิดอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้คุณสามารถบรรลุความสำเร็จในการสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาขึ้นมา เราเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงแนะนำว่าถ้าคุณปลดปล่อยความปรารถนาของคุณ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าอารมณ์ในแง่ลบที่คุณรู้สึกนั้นมีสาเหตุมาจากความแตกต่างทางการสั่นสะเทือนระหว่างการสั่นสะเทือนของคุณในขณะนี้และการสั่นสะเทือนของความปรารถนาของคุณ แต่การปลดปล่อยความปรารถนานั้นเป็นวิธีที่ยากสำหรับการเริ่มปรับตัวให้เข้ากับแนว เพราะว่าจักรวาลทั้งจักรวาลนั้นตระเตรียมที่จะช่วยคุณก่อกำเนิดความปรารถนาขึ้นใหม่มาอีกนั่นเอง ดังนั้นวิธีที่ง่ายกว่ามากในการปรับให้อยู่ในแนวเดียวกันกับต้นกำเนิดของคุณ และฉะนั้นจึงเป็นวิธีที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นด้วยก็คือการปลดปล่อยความต้านทานของคุณออกไป ความปรารถนาของคุณรู้สึกเหมือนจะก้าวสู่ขั้นต่อไปที่สมเหตุสมผลแล้วหรือยัง ความสามารถของคุณในการจินตนาการจะช่วยให้ขั้นตอนต่อๆไปที่สมเหตุสมผลเลื่อนเข้าหาคุณได้เร็วขึ้น คุณสามารถจะสร้างความอยากต่างๆออกมาได้จากในจินตนาการของคุณ คุณไม่ต้องสร้างอะไรเล็กๆและอะไรใหญ่ๆขึ้นจริงๆหรอก คุณสามารถจะทำทุกอย่างนั้นได้ในใจของคุณเลย เราไม่ได้พูดถึงขั้นตอนต่อไปตามหลักเหตุผลที่จะต้องลงมือทำหรอกนะ แต่เราพูดถึงการใช้จินตนาการของคุณไปจนกระทั่งความฝันอันยิ่งใหญ่นั้นให้ความรู้สึกที่คุ้นเคยมากเสียจนการที่มันจะปรากฏขึ้นมาจริงๆนั้นคือขั้นตอนต่อไปที่สมเหตุสมผลจริงๆ ตัวอย่างเช่น แม่กับลูกสาวที่โตแล้วคนหนึ่งกำลังใคร่ครวญเรื่องการจะซื้อบ้านเล็กๆน่ารักน่ารักในบริเวณที่สวยๆและสร้างเป็นที่พักอันแสนวิเศษที่มีอาหารเช้าให้แขกเสร็จสรรพ ลูกสาวพูดกับแม่ว่าถ้าเราจะหาวิธีที่จะทำให้มันเป็นจริงได้หนูก็คงจะมีความสุขไปตลอดชีวิตเลยล่ะค่ะ ถ้ามันเป็นจริงได้ มันจะชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูอยากได้แต่ไม่เคยได้มาเลยแหละ เราก็จะอธิบายว่าการสั่นสะเทือนของความปรารถนาของเธอนั้นยังไม่อยู่ในจุดที่บริสุทธิ์อย่างที่มันควรจะอยู่เพื่อให้ประสบการณ์นี้ปรากฏขึ้นจริง เวลาที่ความปรารถนาของคุณให้ความรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่เสียจนคุณรู้สึกว่าไม่อาจเอื้อมถึง ก็นับว่ามันยังไม่จวนเจียนจะบังเกิด เวลาที่ความปรารถนาของคุณให้ความรู้สึกเหมือนมันเป็นขั้นต่อไปตามหลักเหตุผลแล้ว งั้นมันก็ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วแหละ เมื่อคุณรู้สึกว่ามีอำนาจควบคุม คุณจะสำราญกับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณบอกได้จากความรู้สึกของตัวเองว่าการสั่นสะเทือนของคุณอยู่ในจุดที่คุณได้เปิดให้พลังจักรวาลส่งสิ่งที่คุณปรารถนามาให้กับคุณในตอนนี้หรือเปล่า ด้วยการฝึกฝนคุณก็จะรู้ว่ามันใกล้จะปรากฏขึ้นกับคุณแล้วหรือยัง หรือรู้ว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนของการเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อคุณมีอำนาจควบคุมความรู้สึกของตัวเองแล้ว คุณจะสนุกกับมันไปหมด คุณจะสนุกกับการได้พบกับความหลากหลาย และความขัดแย้งที่ช่วยให้คุณระบุถึงความปรารถนาของตัวเองได้ แล้วคุณก็จะสนุกกับความรู้สึกของความปรารถนาของคุณ ซึ่งปล่อยจากทัศนคติอันมีค่าของคุณ และหลั่งไหลออกจากตัวคุณ คุณจะเพลิดเพลินกับความรู้สึกของการตระหนักได้อย่างมีสติรับรู้ในเวลาที่คุณไม่ได้เข้าคู่กับความปรารถนาของคุณทางการสั่นสะเทือน และคุณจะสนุกกับความรู้สึกของการจงใจดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในแนวเดียวกับความปรารถนาของคุณทางการสั่นสะเทือน คุณจะรู้สึกโล่งอกเมื่อความเคลือบแคลงมลายไป และเมื่อความรู้สึกที่มั่นคงความผาสุกเข้ามาแทนที่ คุณจะเพลิดเพลินกับการตระหนักถึงสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะสนุกกับการได้เห็นสิ่งต่างๆ เริ่มเข้าที่เข้าทาง และจะพิสมัยกับการได้เป็นสักขีพยานในการปรากฏขึ้นของสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะคลึกครื้นอยู่ในการตระหนักได้อย่างมีสติรับรู้ว่า คุณได้จงใจหล่อหลอมความปรารถนาให้เป็นตัวตนด้วยวิธีการที่แท้จริงพอๆกับการสร้างรูปปั้นขึ้นมาจากดินเหนียวด้วยมือทั้งสองข้างนั่นเลย คุณจะพิสมัยกับความรู้สึกที่คุณรู้สึกในขณะที่อยู่ในแนวเดียวกับผลลัพธ์ของประสบการณ์ของตัวเองอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า จักรวาลทั้งจักรวาลมีอยู่เพื่อการสร้างความปรารถนาอย่างใหม่ที่ให้ชีวิตขึ้นภายในตัวคุณ และเมื่อคุณไปตามน้ำกับความปรารถนาของตัวเอง คุณก็จะรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง แล้วก็จะได้ใช้ชีวิตคุ้มค่าอย่างแท้จริงด้วย